กราบสิบ้านครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการแกะกล่อง oppo A79 5G หรือว่า oppo A79 5G ก็ได้นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก oppo ครับที่ราคาไม่น่าจะเกินหมื่นนะแต่ว่าได้ spec ในเรื่องของตัวหน้าจอใหญ่ลำโพงคู่สีสันสวยและที่สำคัญครับคุณสามารถใช้งาน 5G ได้เลยจากตัวน้องเขาและรุ่นที่ขายในประเทศไทยครับจะบอกว่าแรมรอมเยอะมาก A Series ของ oppo เนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะไล่เลยครับตั้งแต่ A1 A3 A5 A7 แล้วก็ A9 นะครับถัดจาก A ขึ้นมาก็จะเป็นแก๊ง Reno ซึ่ง Reno เนี่ยสตาร์ทหลักหมื่นแต่ว่าแก๊ง A เนี่ยสตาร์ทหลักพันดังนั้นใครต้องการ oppo ดีๆ สักเครื่องหนึ่งนะครับเน้นใช้งานดีๆ ทนๆนะครับแบบว่าใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยแบตอึดๆหน่อยนึงอะไรเงี้ย A Series ก็จะตอบโจทย์มากๆ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอะไรทำนองนั้น แต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวดังนั้น ผมไม่รู้ราคาไม่รู้ของแถมไม่รู้โปรโมชั่นไม่รู้อะไรเลยดีกว่ายกเว้นสีของมัน <laughs> เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างและมีสีไหนบ้างให้เราได้ซื้อกันนะครับขอบคุณ Oppo ประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่งรุ่นนี้มาให้แกะกล่องก่อนแต่ว่าเอาไปใช้งานจริงมาครับ1สัปดาห์หลังจากนี้มีอะไรที่ผมชอบไม่ชอบเดี๋ยวมาซัดกันโอเคไหมมาดูหน้าตาตัวกล่องนิดหนึ่งนะครับหน้าตาตัวกล่องก็จะคล้ายๆกับ A7 Series ก่อนหน้านี้นะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็น A77 หรือว่า A78 นะครับด้านหลังครับก็จะเป็นตัว RAM ROM ที่ผมได้มานะครับแล้วก็รุ่นที่ขายในไทยคิดว่าจะเป็นความจุนี้เหมือนกันนะครับในราคาไม่ถึงหมื่นคิดว่านะคุณได้ RAM 8 คุณได้ Storage 256 กิกเลยเดิมๆไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับสีที่ผมได้มาครับจะเป็นสีม่วง Dazzling นะครับเขาจะมีทั้งหมด 3 สีครับมีสีเขียว สีม่วงแล้วก็สีดำซึ่งสีที่เป็นไฮไลท์ของเจเนอเรชันนี้ครับคือสีเขียวกับสีม่วง แล้วแต่ความชอบนะสีเขียวจะเป็นเขียวแบบปาดๆนิดนึงสีม่วงจะมีความแบบแวววาวนะครับสมชื่อ Dazzling ของเขานะครับแล้วก็มีตราครุฑแสดงว่าผ่านกสทชพร้อมขายในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับจุดเด่นของน้องเขาครับอยู่ข้างๆฝั่งนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น Sunlight Display นะครับความละเอียด Full HD Plus นะครับขนาดใหญ่มากนะครับ33 วัตต์ Super VOOC นะครับก็คือมี fast charge มาให้ด้วย 33 วัตต์นะครับมี Dual Stereo Speaker ใครที่กำลังขวนขวายหรือว่าค้นหา Oppo ลำโพงคู่จอใหญ่ๆนะครับก็ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีฟีเจอร์ RAM Expansion หรือว่าการขยาย RAM จากตัว Storage มาให้ด้วยนะครับด้านบนนะครับก็จะบอกว่าเป็น RAM 8 ROM 256 แล้วก็เป็นสีม่วง Dazzling นะอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือหน้าตาตัวกล่องของน้องเขานะเปิดมาด้านในครับก็จะเจอกับตัวกล่องคู่มือแล้วก็เคสที่เขาให้มานะครับเป็นเคสใสนะครับแล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นขอบทำสีหม่นๆนิดนึงนะครับให้มันดูแบบตัดๆกันระหว่างขอบกับตัวฝาหลังนะครับไอ้เนี้ยผมชอบนะเพราะว่าสีเราซื้อมาเนี่ยมันเป็นสีสดใสเนาะได้เคสใสเนี่ยมันก็ทำให้สีเครื่องมันดูขับออกมาแล้วมันแวววาวมากขึ้นตำแหน่งของการเว้าเคสครับก็มีเว้าเคสสแกนนิ้วด้านข้างนะครับมีเว้าเลนส์กล้องมีเว้าตรงตูดนะครับที่เป็นพอร์ต Type C ลำโพงแล้วก็ยังมีแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรมาให้อยู่ในเจเนอเรชันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเคสของ Oppo นี่ผมให้ผ่านเลยนะกลิ่นหอมนะครับยางพาราคนอะไรคนคอนไม่ได้คนตรังคนตรัง <laughs> มีคนบอกว่าโอ้พี่ช่วยเล่นมุกยางพาราคนตรังหน่อยพี่ผมอยากได้ยินนะโอเคอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ 33 วัตต์ SuperVOOC นะครับสังเกตดูขา เขาจะไม่ได้เป็นขาแบนๆแล้วนะ นี่คือกฎหมายใหม่ของประเทศไทยที่หัวชาร์จจะต้องเป็นแบบนี้ หลายๆคนก็ไม่ชอบนะ หัวชาร์จที่มันเป็นกลมๆแบบเนี้ยอ๋อเฮ้ยเสียบแล้วมันงอกแงกคืออย่างนี้ครับหัวชาร์จที่เพื่อนๆเคยใช้กันก่อนหน้านี้ที่มันเป็นหัวกลมๆแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบหัวของยุโรป ซึ่งหัวของยุโรปกับหัวของไทยเนี่ย sizing ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณใช้หัวชาร์จที่มันตรงกับมาตรฐานตอนนี้เนี่ยนะครับอยากจะบอกว่ามันแน่นนะ มันลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันล็อกแล้วมันแน่นปึ๊กเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เราสามารถเสียบตามปลั๊กได้เดี๋ยวผมเสียบให้ดู เนี่ย มันแน่น มันไม่งอกแงกไอ้ที่เพื่อนๆเสียบแล้วมันแบบช็อตช็อตหรืออะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นของยุโรป ซึ่งมาตรฐานไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับบ้านเรามันจะเป็นแบบนี้นะครับเสียบแล้วมันก็จะแน่นเลยเห็นไหมนี่ให้ดูอ่ะ นี่ เห็นไหมแน่นเหมือนกันนะครับแน่นเหมือนกันเห็นไหมเขาบอกว่าหัวชาร์จใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีขั้วสัมผัสเนี่ยลึกเข้าไปมากกว่าสมัยก่อน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่เวลาเราจับชักปลั๊กออกมาแล้วมันจะช็อตเนี่ยมากกว่านะอันนี้คือมันจะอยู่เนี่ยคือการที่มึงจะโดนเนี่ยคือมึงจะต้องตั้งใจโดนให้ช็อตจริงๆอ่ะแล้วยากด้วยนะครับเนี่ยแล้วพวกปลั๊กสามตาสมัยเนี้ยมันจะมีม่านกันเด็กแย่อยู่แล้วอ่ะกลัวตีนขึ้นก่อนเดี๋ยวช็อตเนี่ยมันจะมีม่านกันเด็กแย่อยู่แล้ว step หนึ่งนะครับพอเราใช้คู่กับอะแดปเตอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะยิ่งแน่นสายชาร์จนะครับก็จะเป็น C to A เหมือนเดิมนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะได้หลังจากซื้อ Oppo A79 5G มา 1 ตัวเครื่อง 2 เคสอยู่นี้ 3 ฟิล์มอ้าวขาดติดมาให้นะครับฟิล์มติดมาให้ 4 สายชาร์จ 5 หัวชาร์จ 33 วัตต์นะครับ นี่ของคนถือได้นะ นี่คือหน้าตาของสีม่วง Dazzling Purple นะครับ ก็จะดูสวยงามอร่ามแต้ประมาณนี้ สีเนี่ยนะครับจะเป็นสีที่ไม่ซ้ำใครอะแล้วแต่ว่าคุณชอบแบบนี้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าชอบความหรูหรา ชอบความฮารุฮาราฟรุ้งฟริ้งนะครับ ตามชื่อ Dazzling นะ ถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้ก็มาจัดได้นะครับ ตำแหน่งของเลนส์กล้องครับ มีการยกร่องขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ die-cut ขอบเป็นสีเงินนะครับ ตรงวงแหวนก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ มีเลนส์หลัก 50 ล้านมาให้นะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Innovative AI Camera แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้สวยๆด้วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ Oppo นะ ลายสวยมากนะครับ ฝาหลังเนี่ยไม่ได้เป็นกระจกนะ ลายมันดูเหมือนกระจกมากเดี๋ยวลองสังเกตดู เฟรมนะครับเป็นเฟรมโลหะมั้งคิดว่านะเป็นเฟรมโลหะแข็งโป๊กเลยนะครับเฟรมก็จะเป็นสีเดียวกันเลยกับตัวเครื่องนะอยากจะดูถาดใส่ซิมมันนิดนึงอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่จะซื้อ Oppo A Series ไปใช้เนี่ยอยากจะรู้ว่ามันใส่ SD card ได้ไหมถ้าใส่ SD card ได้นี่คือโหแจ่มเลยนะเป็นแบบ Dual Slot แต่ว่าสามารถใส่ SD card ได้ครับ เรียกว่า Hybrid Slot ซูมเข้ามาให้ดูนะครับ เห็นไหมมันจะมีถาดให้ใส่ซิม 1 ถาดให้ใส่ซิม 2 หรือถ้าไม่ใส่ซิม 2 ก็ใส่ micro SD card กดเปิดเครื่องครับ เปิดมาเหมือนจอมันเซ็ตมาเป็น 60 ให้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยครับ จอแม่งใหญ่มาก น่าซื้อไปฝากพ่อแม่โคตรเลยอะคือจอมันใหญ่ระดับ 15 Pro Max อะคุณ ใหญ่แบบใหญ่จริง Wi-Fi นะครับ ก็รองรับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 GHz ด้วยนะครับ ลายนิ้วมือครับ ใช้งานข้างๆนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ คือเข้าใจแหละว่าราคามันบังคับมาแล้วก็จอเป็น IPS แต่ว่าผมมาถนัดซ้ายก็เลยไม่ค่อยชอบเวลามีมือถือที่ต้องมาใช้งานสแกนนิ้วด้านข้างนะครับ อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าซื้อมานะครับ ให้เข้ามาที่อัตราการ refresh rate หน้าจอ แล้วมากดเปิดเป็นสูงหรือว่า 90 เฟรมนะครับ มันจะได้ลื่นนะ spec ของ Oppo A79 5G นะครับ มาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Dimensity 6020 5G นะครับที่มีการผลิตแบบ 6 นาโนเมตรนะ ตัวแรมที่ให้มานะครับเป็นแรม8 กิกแล้วก็ storage 256 กิกตัวแรมเนี่ยนะครับขยายเพิ่มได้อีก3ก๊อกนะครับจะขยาย 4 ขยาย 6 ขยาย 8 สูงสุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดมาเป็น 8 นะ8บวก8ก็เป็น 16 กิกนะครับนั่นคือแรมจริงผสมกับแรมเสมือนนะครับแต่จริงๆแล้วด้วย CPU ของมันเนี่ยด้วยการใช้งานเนี่ยผมว่า8บวก4ก็โอเคนะครับ8บวก4ก็เป็น 12 เหลือเฟือแล้วนะครับหรือไม่ต้องเปิดเลยยังได้นะครับหน้าจอนะครับ 6.72 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับ refresh rate เป็น 90 Hz แล้วก็จอเนี่ยเป็น IPS ค่าความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 680 nit ก็ถือว่าไม่แย่แล้วก็เป็นจอแบบใหม่ครับเรียกว่า Punch Hole Display ก็คือเจาะรูมาเลยตรงกลางนะครับจอตัวนี้ครับความพิเศษของมันเลยคือค่าขอบเขตสีสูงมากตะกี้ผมไปดูค่าขอบเขตสีจอมานะครับ DCI P3 100% นะครับสว่างใหญ่แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ 90 Hz นะกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านนะครับกล้องหลัง 50 ล้านบวกกล้อง depth อีก 2 ล้านนะครับเอาไว้ใช้ในการทำแบบพวก Portrait Mode อะไรแบบนั้นนะครับ Android 13.1 นะครับแบตเตอรี่ให้มา 5,000 พร้อมด้วย Fast Charge 33 วัตต์นะครับ0ถึง100เนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 72 นาที ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับที่ตูดชาร์จครับเป็น Type C นะครับรองรับ AUX 3.5 มิลลิเมตรนะครับมีลำโพงคู่มาให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะกันน้ำกันฝุ่น IP54 นะครับอย่างแรกที่ผมจะทำเลยคือไปดูลำโพงก่อนเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับว่าลำโพงคู่จริงเปล่ามีการแบบทำเสียง 3D ด้วยนะ โอ้โหโอ้ดังดังเลย boost ได้ 300% นะครับแต่จริงๆผมคิดว่าน่าจะดังขึ้นมาแบบ 150 หรือ 200% นะ อ่ะผมเอา 50 ก่อนนี่ 50 นะประมาณ 50% นะ อ่ะ 50% เสียงประมาณนี้นะ แล้วเสียง 300% ลำโพงที่ออกเนี่ยเป็นสเตอริโอนะ 300% นะ boost ขึ้นมาได้เลยไม่ต้องกลัวเสียงแตกนะครับตะกี้ test มาแล้วเสียงไม่แตกไม่แตกในความหมายคือตอน test นะคุณเอาไปใช้งานสักปีหนึ่งแล้วเสียงแตกเนี่ยผมไม่เกี่ยวโอเคตัวกล้องครับกล้องหน้า 8 ล้านมันจะได้จังไหน โอเคกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านนะครับอันนี้คือเดี๋ยวต้อง drop แสงสว่างจอลงก่อนเพราะคุณดูดิผมเปิดแสงจอ 50% น่ะไอ้กล้อง top ข้างบนเนี่ยมองไม่เห็นแล้วอะดังนั้นคนที่กำลังกังวลอยู่นะครับว่าจอ IPS ตัวนี้มันใช้งานกลางแจ้งได้ไหมผมว่าสบายอ่ะมาดูครับอันนี้คือถ่ายปกตินะครับ 8 ล้านนะผมว่าลงเฟซลง IG ลง Reel พวกนี้น่าจะได้นะครับไม่ถึงขั้นแย่แต่ก็ไม่ได้โหดเวอร์เหมือนกับ Oppo ราคาแพงๆนะครับสีมีแหกบ้างนิดหน่อยนะตามขอบๆอย่างเงี้ยเราสังเกตได้เลยครับว่ามันมีแหกบ้างด้วยเซ็นเซอร์ 8 ล้านมันจะไม่เท่าพวก 16 ล้านหรือ 32 ล้านของ Oppo อยู่แล้วนะครับนี่ไม่ขายฝันกันนะแต่ไม่แย่ถึงขั้นเป็นวุ้นๆนะครับการตัดขอบครับเก่งในระดับกลางๆนะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบเก่งเทพเวอร์ตามสไตล์ Oppo ราคาหลักหมื่นนะเน้นแบบใช้งานทั่วไปซะมากกว่าแต่ว่าการทำแบบ beauty ใบหน้าหรือว่า reduce พวกสิวพวกอะไรเงี้ยครับเห็นไหมดีนะใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยเน้นใช้งานทั่วไปเซลฟี่ลง Facebook IG พวกนั้นซะมากกว่านะครับวิดีโอกล้องหน้าครับถ่ายได้ที่ Full HD แน่นอน 1,000,000% นะครับ Full HD 30 เฟรมนะครับ แล้วก็มีลูกเล่น Beauty มาให้ปรับแต่งใบหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากจะถ่ายคลิปลง Reel ลง TikTok แล้วไม่อยากไปผ่านเอฟเฟกในแอปนะครับ อยากจะมาตัดต่อก่อนอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้เอฟเฟก Retouch หรือว่าฟิลเตอร์ของ Oppo ตรงนี้ได้เลยนะครับ เยอะมาก เห็นไหม Retouch ได้ตั้งแต่ 30ถึง100 เลย คุณดูความฟุ้งของแก้มผมนะ เดี๋ยวผมถ่ายแบบ 100%ให้ดู สวัสดีครับ นี่คือโหมด Beauty ความฟุ้งหรือว่าความแบบขัดเกลาใบหน้าระดับ 100%คุณจะเห็นได้เลยครับว่าหน้าผมจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยครับ รอยย่นบนหน้าผากผมจะหายไป แต่มันจะฟุ้งนะ เป็นปกติของการปรับขนาดนี้อยู่แล้ว แต่สวยฮะ บอกแฟนได้เลยว่าหน้าสด <laughs> เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดู
สวัสดีครับนี่คือโหมด Beauty ความฟุ้งหรือว่าความแบบ ขัดเกลาใบหน้าระดับ 100%คุณจะเห็นได้เลยครับว่า หน้าผมจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยครับ รอยย่นบนหน้าผากผมจะหายไป แต่มันจะฟุ้งนะเป็นปกติ
โอเค เดี๋ยวลองเอาแบบว่าคุณภาพดีกว่าเนาะไม่เอาความแบบ beauty สวัสดีครับ นี่คือกล้องหน้าของ oppo A79 5G แสงไม่ค่อยแหกเท่าไหร่เหมือนกับรูปภาพ แต่ก็ไม่ได้คมนะครับ เน้นแบบอย่างที่บอกไปเลยวิดีโอคอลถ่ายลง TikTok ถ่ายลง
สวัสดีครับนี่คือกล้องหน้าของ
Reel
oppo A79 5G
ประมาณนี้ใช้ได้หรือเปล่าอันนี้แล้วแต่คุณนะ แต่แน่นอนครับว่ามันไม่สามารถสู้พวกกล้องหน้า 16 ล้านได้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับลูกเล่นมีอะไรบ้างนอกจากการปรับแต่ง bokeh แล้ว มีแต่พวก retouch นะครับที่แยกเป็นส่วนๆได้แล้วก็ฟิลเตอร์ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะ แต่ว่าอย่างน้อยสุดอะเราได้การ retouch แบบส่วนๆเอามาใช้งานอะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่แย่นะ มีลิปสติกด้วยนะ เติมลิปสติกได้วะเอาละฮะคุณผู้หญิงไม่ต้องไปซื้อลิปสติกแล้วนะฮะ <laughs> ในนี้มี <laughs> กลางคืนอ๋อกล้องหน้ากลางคืนใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ retouch ด้วยนะ เปิดไฟแฟลชจากหน้าจอได้ด้วยแน่เลยนี่เห็นไหมฉลาดนะครับ ฉลาดเวลาใช้งานก็จะแบบ ดูดิ ใช้ได้แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมันสว่างเกินฮะ ตอนแรกผมคิดว่าจอมันไม่น่าจะสว่างนะ สว่างไหมในกล้องนั้นใช่สว่างจนโอเวอร์อ่ะไอ้ต้องเปิดแสงสว่างจอ 20%นะในฝั่งของกล้องหลังครับ กล้องหลักเนี่ย 50 ล้านนะครับ เซ็นเซอร์ไม่เล็กนะ เป็น 50 ล้านที่ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดู อ่ะ เดี๋ยวลองถ่ายให้มันเบลอแบบเบลอฉากหลังให้ดูสักนิดนึง โอเค อ่ะ ให้ดูคุณภาพครับเฮ้ย ใช้ได้นะ คือถามว่าโหดไหมไม่โหดครับ แต่ด้วยราคาของมันนะได้เท่านี้คือเก่งแล้วอ่ะคุณดูเองแล้วกันนะ การเปิดเงา การ blend สี การเก็บ detail ครับ เบลอฉากหลังจนแบบเนี่ยตากล้องผมที่อยู่ถัดไปนิดนึงอ่ะก็ไม่เห็นแล้วอ่ะ เห็นปะใช้ได้นะ ใช้ได้ แล้วก็เข้าใกล้มากไม่ได้ด้วยนะ ตามสไตล์แบบพวกแก๊งเซนเซอร์ใหญ่เลยครับ เวลาเราเข้าใกล้มากเนี่ย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ นี่เข้าใกล้ประมาณนี้นะ มันจะบอกว่าให้เลื่อนถอยหลังไปอีกตอนตะเกียตอนที่ถ่ายอ่ะเนี่ยครับ เลื่อนไปให้ไกลอีก แล้วก็ใช้ 2x ได้นะครับในการถ่ายรูปนะ อันนี้คือกล้องหลัก 50 ล้านนะครับ ข้างหลังนี่คือเบลอไปหมดแล้วอ่ะ มันเบลอด้วยชิ้นเลนส์นะครับ ระยะห่างก็ครึ่งฟุตได้มั้ง ใช้ได้นะ detail การทำเบลออย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยผมใช้ระยะ 2x นะครับ ก็คือ crop ไปจาก 50 ล้านอีกทีนึงอ่ะ ก็ยังถือว่าทำมาได้ดีนะ แต่ว่าไม่ได้แบบเวอร์มากนะครับ ตามราคาซะมากกว่า นี่น้องเจมฮะใช้ระยะ 2x ซูมเข้าไป แล้วก็นี่ระยะความกว้างครับ ก็เป็นเลนส์ normal 24 มิลประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไป test ให้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ โหมดลูกเล่นครับ มีโหมด Pro โหมด High Def High Resolution หรือว่า HD แบบพิเศษนะครับ ก็คือเก็บเต็มความละเอียดอะไรประมาณนั้นละมั้งทำไม retouch รูปคนมันไม่เท่ากับกล้องหน้าวะ กล้องหน้าเนี่ยมันปรับได้ถึงขั้นที่ว่าแบบใบหน้าอะไรอย่างนี้เลยนะ ตอนที่เราปรับ retouch อ่ะ อันนี้ปรับไม่ได้นะครับ อันนี้ปรับ retouch ใบหน้าแยกเป็นส่วนๆไม่ได้ งงเหมือนกัน วิดีโอครับ Full HD 30 เฟรมนะครับไม่มี Full HD 60 เฟรมให้ได้ใช้งานนะเดี๋ยวลองถ่ายดูก็ได้สวัสดีครับนี่คือวิดีโอ Full HD 30 เฟรมนะครับไม่มี 4K ให้ใช้นะเฮ้ย auto focus เก่งว่ะนะครับอ่ะลองใช้ 2x crop เข้าไปดูครับก็ยังชัดอยู่นะถ้าเป็น Full HD เนี่ยผมว่ามือถือราคานี้มันเหลือเฟือแล้วอะแต่ไม่มี 4K ให้ใช้นี่แจ้งไว้ก่อนเลยเดี๋ยวให้ดูคุณภาพครับ
สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอ Full HD 30 เฟรมนะครับ
ดูดิ
ไม่มี 4K ให้ใช้นะ เฮ้ย auto focus เก่งว่ะ
ใช้ได้นะไม่แย่นะถ้าเทียบกับว่า Oppo นะ
เนี่ยกับคุณดูการเบลอฉากหลังแล้วกันนะ
แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยนะผมว่าเสียงไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าให้ต่อไมค์ <laughs> ซึ่งไมค์อยู่ใกล้ๆเราพอดี <laughs> ไม่รู้ต่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองต่อดูดิสวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังจำลองการเป็น TikToker อยู่นะครับเราอาจจะรีวิว ดอกไม้แล้วกันนะฮะดอกไม้ในเดือนนี้ที่เราจะรีวิวก็จะเป็นดอกจำปานะฮะดอกจำปาเนี่ยจะคล้ายๆดอกจำปีฮะเพราะว่าจำปีกับจำปามันสะกดคล้ายๆกันนะฮะลองให้ดูว่าได้เลยเปล่า
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจำลองการเป็น TikToker อยู่นะครับ เราอาจจะรีวิว ดอกไม้แล้วกันนะฮะ ดอกไม้ในเดือนนี้ที่เราจะรีวิวก็จะเป็นดอกจำปานะฮะ ดอกจำปาเนี่ยจะคล้ายๆดอก
แยกไม่ออกเลยว่าไหนคือเสียงจากไอ้นี่หรือไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวขออีกสักทีนึงละลองใช้ตัวนี้แล้วก็เอาไมค์หนึ่งเข้าไปแบบนี้มันขึ้นไหมว่ามีอะไรเข้ามาไม่ขึ้นเหรอใช้บันทึกเสียงดูดิบันทึกเสียงบันทึกเสียง ฮาฟูสวัสดีฮาฟู สวัสดีฮาฟู shake hand ครับ คนสวย
ฮาฟูสวัสดีฮาฟู สวัสดีฮาฟู shake hand ครับ โย ฮะ
ทำยังไงดีวะ อยากเอาเสียงเข้าอ่ะเรามีหูฟังไหมแถวๆนั้นที่มันแบบมีไมค์อะไรเงี้ยอยากรู้มันจะบันทึกเสียงเข้าไปได้เปล่าต้องได้อยู่วะเผื่อเขาอยากทำคอนเทนต์ลง TikTok อ่ะยังมีความพยายามอยู่นะฮะที่จะแบบทำให้ทุกคนได้เป็น TikToker กันมันจะไม่ได้จริงๆหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฟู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  จบแล้วฮะอ่ะสุดท้ายแล้วจะลอง test เสียงดูว่าถ้าเราใช้หูฟัง Type C เสียบเข้าไปเนี่ยมันจะใช้ได้ปะเผื่อหาหูฟังแบบ 3.5 ไม่ได้ ไม่ได้หรอ จบแล้วฮะไอ้เหี้ย เดี๋ยวลองหูฟังตัวนี้ดูนะฮะหรือมันจะต้องใช้ไมค์จากตัวเหี้ยนี่วะ ฟังแบบนี้ เข้านะตรงนั้นได้ยินเสียงปะถ้าไม่ได้ยินก็แสดงว่าเสียงเข้าในหูเดี๋ยวลองใช้ไมค์จากตัวนี้ดูแล้วกันนะ สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังใช้ไมค์จากน้อง Edifier อยู่ ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวรีวิวเต็มเดี๋ยวผมจะพยายามแล้วกันนะฮะพยายามหา solution ที่จะทำให้คุณกลายเป็น TikToker ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้นะที่เรา test อยู่ในห้องนี้ยังต่อไมค์เข้าไปไม่ได้นะครับโอ้ยเศร้าเลยเนี่ยแล้วก็หูฟังที่เป็น Type C นะครับผมลองเสียบแล้วไม่เข้านะครับดังนั้นใครที่จะใช้หูฟัง Small Talk นะครับก็ไปหาหูฟังที่เป็น 3.5 มิลลิเมตรมาใช้งานนะอันนี้ดีเหมือนกันจะได้ลองให้กับเพื่อนๆได้รู้กันไปเลยนะครับก่อนจะจากกันไปครับกับ oppo A79 5G ครับใส่เคสได้ดูก่อนสักเล็กน้อยถึงปานกลางนี่ใส่เคสแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เฮ้ยใส่ได้นะหมายถึงว่าหลายๆยี่ห้อหรือว่าหลายๆรุ่นที่ลองมาใช้งานเนี่ยนะครับบางทีสีมันแบบสวยนะแต่พอใส่เคสแล้วมันไม่สวยอันเนี้ยใส่เคสแล้วเผลอๆสวยกว่าไม่ใส่อีก <laughs> เอาเป็นว่าใส่ได้นะครับเคสที่มันให้มานะใช้งานได้ดีเลยนะครับนี่ก็เป็นแกะกล่องพรีวิวคร่าวๆนะครับของน้อง oppo A79 5G นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวนั้นเราไม่รู้ราคาไม่รู้ของแถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะขายความจุไหนบ้างนะครับก็ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้นะคอมเมนต์ขอมานะครับเดี๋ยวทำรีวิวให้ในช่องกูแซบนะครับวันนี้ผมตั้มลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัสจุ๊บๆบ๊ายบาย